ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอน ที่กำลังรอให้มันเปื่อยอีกสักหน่อยนะครับ เมื่อกี้ก็ชิมดูแล้วนะครับ ครับผมหลังจากที่เนื้อเริ่มเปื่อยแล้วนะครับ เริ่มได้ที่แล้วครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มแห้งๆนิดนึงแล้วนะครับ แล้วก็เนื้อก็เริ่มเปื่อยแล้ว เราจะมาเติมหางกะทิกันนะครับ ทีนี้ แล้วแต่ความชอบนะครับ ต้องการน้ำเยอะน้ำน้อย แล้วแต่ความชอบครับ อ่า ผมชอบน้ำเยอะนิดนึง เพราะว่าเวลาเรากินกับข้าวสวยนะครับ ราดน้ำเข้าไปเยอะๆเลย เวลากินกับข้าวสวย รออีกสักพักนะครับ รออีกสักพักเราก็จะเติมขิง เติมหอมซอย เติมขิงซอยนะครับ แล้วก็เริ่มชิมปรุงรสอีกทีหนึ่ง ถ้าจางๆหน่อยก็เราก็เติมแค่เกลือนะครับ ถ้ายังไม่ค่อยกลมกล่อมหน่อยก็เติมน้ำตาลแค่นั้นนะครับ เราจะไม่ปรุงอะไรมาก แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับ มันอร่อยอยู่ที่ตัวของมันเองนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ขิงซอยแล้วก็หอมแดงซอยนะครับ หลังจากที่เราปรุงได้ที่แล้วนะครับ โอเค คนลงไป แกงแพะบ้านผมนะครับ เมนูแกงแพะสูตรแกงแพะบ้านผม